พอดีสวยไม่มัดด้า
ไม่อยากได้มาด้าอยากได้เบนซ์นะครับ สวัสดีครับพบกับคุณหมอขิมที่ บีพราวคลินิกนะครับ วันนี้อยู่กับน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะกงใจนะคะ มาจากช่อง TikTok กงใจที่แปลว่าตรงใจค่ะ หนูมาทำปากกระจับค่ะบนล่างนะคะ
ในส่วนของปากล่างนะครับของน้องคงใจหมอจะใช้เทคนิคตัดปากให้มันบางลง เพื่อลดขนาดความหนา อันที่สองจะใช้เทคนิคม้วนปากเข้า เพื่อลดเรื่องของอาการห้อย ยิ้มทีเห็นเหงือกเห็นฟันลูกซี่เลย ฉะนั้นหมอจะย้ายกล้ามเนื้อครับผมแล้วก็ทำ lip graft และทำให้ปากเนี่ยมันดูมีกระจับทรงสวยโดยที่ไม่บางเกินไป แล้วเราจะใช้เทคนิคยกมุมปากแผลใน เพื่อทำให้ปากน้องเขาดูมีมิติขึ้น ใช้เทคนิคการ balance เนื้อปากเพื่อทำสองข้างให้ดูใกล้เคียงกัน เดี๋ยวเราไปดูกันหลังทำนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับบ๊ายบาย
ค่ะ
อะไรจะเกิดก็ Birthday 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 โลกใบนี้ซ่อนอะไรอยู่
ห้ามไม่ไหวใจมันอยากรู้